หน้าทุ่งโหเกือบแต้มเกือบ 1,800 มาครับผม ขึ้นไป ขึ้นไปเม็ดขึ้นไปโคนขึ้นครับ ดันขึ้นไปครับ กินครับผม ขึ้นไปครับ เหลือจอไว้ครับ คุณขึ้นเอ้ยโคนขึ้น ดันยันครับ หมาออกข้าง เปียขึ้นไป โคนขึ้นครับโคนขึ้น โคนขึ้นไปครับ แน่จะมาทำอะไรเรา จะมาทำอะไรสอนเรือครับสอนเรือ กินครับผม ทำอะไรอ่ะ จะมากินตัวนี้เหรอซ้อนเรือครับซ้อนเรือ ดันถอยทำไมดันถอยทำไม กินตัวนั้นได้ไหม ถ้าเรากินปุ๊บน้องม้าจะหนีไปไหน โดดม้าเลยดีกว่า เอาวะ เฮ้ยเอาเว้ย สู้อ่ะฮะ นี่มันชู้นี่มา เขาสู้อ่ะท่านผู้ชมไปครับ เม็ดเราไป กินตัวนี้ก่อนครับใจเย็นกินตัวนี้ก่อน เขากินตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นตัวนี้ โดดไปเลยดีไหมโดดแรกไปเลยดีกว่า เฮ้ยใจไม่ถึง ยังใจไม่ถึงถอยมาก่อนแล้วกันนะครับ กินนะผม ถอยไปตัวนั้นเหรอ ไปครับ เม็ดไป นึกว่าจะไม่กิน ไปครับ มาเรา ปูรังผอน กินดีครับ เรารู้ว่าเขาต้องเอาเบี้ยกินแน่เลย นั่นแน่ พอเขาเอาเบี้ยกินแล้วก็ ไปครับผม โดดม้าครับ โดดม้า ที่ผมโดดอย่างนี้เพราะว่าต้องการจะ เอาเบี้ยขึ้นไปนะท่านผู้ชม แบบแลกไปเลย เดี๋ยวดูว่าเขาจะแลกไหม เฮ้ย ไม่แลกว่ะ ไม่แลกเว้ย แป๊บนะ ถ้าผมกินตัวนี้ เขาจะต้องเอามากินนะครับ ถ้างั้นก็ ซิกแซกหน่อยอย่างนี้ดีกว่า ไม่ยอมกิน โดดงี้ดีกว่า ไล่เรือนะครับ ต่อมาพร้อมไล่เรือ โอเค อ่ะ กินเข้าไปครับ ไม่ยอมกินด้วยเว้ย ถ้าอย่างนั้นก็ดันขึ้นไปครับ กินครับผม เฮ้ย เอาว่ะ เริ่มนั่นแล้วเว้ย เขาเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว ดันขึ้นไปครับ กินตัดเลยเว้ย กินเข้าไปครับ ถอยลงมาครับ ถอยลงมา จะมากินเราเว้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมสามารถลุกอะไรได้ไหม ติดม้า ติดเรือ ยังลุกอะไรไม่ได้ แต่เขาสามารถกินเบี้ยเราได้นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้น นี่ อย่างนี้ดีกว่า ไปครับ อีกตัวหนึ่ง เฮ้อ ต่อว่ะ แป๊บนะ ยังไม่ต่อดีครับ ใจเย็น กินแล้ว กินไปเลย ไปครับผม นั่นแน่ กินเข้าไปครับ เอาไง ลงมาลุกไหม ดันขึ้นไปครับ เดี๋ยวผมจะลุกเขารัวๆท่านผู้ชม ตอนนี้ขาม้ามันป้องกันไว้ไม่ให้เรือเขาลุกเราได้นะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะทำยังไง เขาลุกตัวนั้นนะครับแป๊บนะ เดี๋ยวแป๊บนึงท่านผู้ชม ลุกตัวนั้น มันมีรูเดียวให้เราดันขึ้นไปนะครับ ไปครับผม เราไง เรือลุกซ้ำอีกทีไหม หรือว่าจะเอาเรือกินตัดม้าไปเลย เขาลุกเราอีกทีแล้วครับเราลุกเขาก่อนดีครับชิงลุกไปก่อนลุกเข้าไป หนีไปไหนหนีไปไหนก็น่าจะแพ้มั้งหรือเปล่า อ๋อหนีไปตัวนั้น ตามนั้นท่านผู้ชม เอาซะหน่อยดีกว่า ลุกตัวนี้เขาน่าจะเอาเรือปิดนะครับ ผมรู้ทีนึงดีกว่าเผื่อเขาอยากจะเอาเรือปิด เพราะว่าผมคิดแผนไว้แล้ว ดูว่าคุณเขาจะลงมาหรือว่าจะหนียังไง ลูกตานี้ครับ โอเคคราวนี้เรือเขาปิดไม่น่าได้แล้วมั้งเนี่ย ลูกตานี้ครับ หนีไปตานั้นไว้ ผมลุกตานี้แล้วกัน ไม่ได้เว้ยไอตัวนั้นมันนั่นเกินไป ไปมาผูกตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเตรียมลุกอีกทีหนึ่งครับ เขาคงต้องลุกเรารัวๆผมเดานะ ไปครับผม ไปครับ รีบขึ้นเลยรัวๆ ขึ้นไปอยู่กับพวกพ้องแล้วอันนี้ก็ยากขึ้นนะเขาก็จะเล่นยากขึ้นอีกหน่อยนึงละ นี่เอาตัวนั้นมาต่อเว้ย ตามนั้นท่านผู้ชม ผมลุกตัวนี้ดีกว่า ลุกตัวนั้นเขาจะเดินไปไหน ถอยลงมาลุกครับ เนี่ยแผนเราช่วยอีกแล้ว ฟรีนะเนี่ยเรือน่าจะฟรีเปล่า ม้าเรามันเปรี้ยว ถูกไหมครับ ถ้าเขาถอยอ้อมไปหลังเรือก็โดนลุกจนเลยนะท่านผู้ชมไม่ได้นะ ใช่ถ้าเขาเดินขุนหนีจากเรือเนี่ยก็จะโดนเรือโดนกินเรือฟรีถ้าเขาถอยขึ้นไปตรงๆก็จะโดนม้าลุกกินเรือนะครับยังไงก็น่าจะไม่รอดแล้วมั้ง โอเคลุกตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ